ในกองส่ำนี่แหละพี่น้อง โอ้ย ซุมเจ้าเห็นแต่ข่อยอันโพสต์ลงอันตอนข่อยหลิ้นข่อยกินแหละเนาะ ตอนข่อยเฮ็ดเวียกข่อยบ่ได้โพสต์ซื่อๆ ข่อยบ่อยากให้เห็นอันตอนที่ข่อยลำบากเนาะ <laughs> ตอนที่ข่อยเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง ให้เจ้าคิดว่าข่อยอันบ่ได้เฮ็ดหยัง ขี้คร้าน บ่ทำมาหากิน เฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะ ให้เจ้าคิดนั่นหั่นแหละ ดีแล้วพี่น้อง ข่อยอยากให้เจ้าเห็นในสิ่งที่ข่อยอยากให้เจ้าเห็นเนาะ ในสิ่งที่ข่อยบ่อยากเห็น เจ้าบ่ต้องเห็น บางคนมาคอมเมนต์ โอ้ย เลิกกันไป ทำมาหาแดกหยังบัดนี้ รอรับบริจาคอย่างเดียวนะเนาะ ความหวังอย่างเดียวว่าซั่น ข่อยเฮ็ดนาเนาะ มีข้าวกิน ท่านผู้ใหญ่ให้ผมเนาะ หรือว่าให้ข่อยเนาะ ข่อยก็ดีใจเนาะ เป็นความที่เมตตาของเพิ่นเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งมาชมเนาะ แล้วก็สวัสดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ นี่แหละพี่น้อง ไก่เป็นคนขับ บ่าวแม็กเป็นคนขนเนาะ <laughs> เพราะว่ามุงบ่อยู่พี่น้องเอ้ย สบายดี บ่มุงไปเป็นนั่นน่ะ เป็นกรรมกรเนาะพี่น้อง เป็นกรรมกรอยู่ เขาเอิ้นหยัง รถปั่นข้าวบ้านเฮา โยนมัดข้าวเลยแหละพี่น้อง โยนมัดข้าวขึ้นรถเนาะ แล้วก็ปั่นออกมาเป็นเม็ดเนาะพี่น้อง แล้วก็กรอกใส่กระสอบ รู้สึกเข้าใจเนาะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นของง่าย เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ดเนาะ แต่ก็บ่ได้ง่าย เพื่อสิได้คลิปแต่ละคลิป แล้วก็บ่ได้ง่าย อันเพื่อสิได้อันคอมเมนต์นั่น ว่าไก่บ่เฮ็ดทำมาหากินหยัง อันที่ถ่ายตอนนั้นติดรถไถตอนขับพี่น้อง มันเสียงดังเนาะ บ่ได้ยินเสียงเว้าคือเก่า ມາມຸງ ຄັນບໍ່ໄປກໍຈະເສຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກກໍຍັງນ້ອຍ ເງິນຊື້ເພີດກໍຍັງຢືມອີ່ແມ່ມາມຸງນະ. ໄກ ຄັນບໍ່ເຮັດ ຂ້ອຍກໍຈັກຊິວ່າໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄອບຄົວເນາະ ພໍ່ແມ່ກໍເຖົ້າແລ້ວ ບໍ່ແມັກກໍຂັບລົດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍໄດ້ແຕ່ນີ້ແຫຼະ ຄົນເຮັດວຽກນຳ ເຮັດຫຍັງເຮັດນຳໄດ້ເບິດ ໂດຍເພິ່ນເຮັດໄດ້ ແຕ່ລົດໄຖເພິ່ນເຮັດນຳບໍ່ໄດ້. ກັບສິ່ງທີ່ຂ້ອຍເຮັດ ສິ່ງທີ່ຂ້ອຍຫາເນາະ ຂ້ອຍເຮັດໄດ້ໃນສິ່ງທີ່ຂ້ອຍໄຫວເນາະ ແລ້ວກໍຂ້ອຍບໍ່ຝືນໃນສິ່ງທີ່ຂ້ອຍບໍ່ໄຫວ. ເຮົາຕ້ອງມີຂີດຈຳກັດເນາະ ກັບເວົ້າກັບຜູ້ອື່ນ ເວົ້າກັບຄົນອື່ນນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນແນວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາເຮັດຕົວເອງກໍພໍເນາະ ເຮັດໜ້າທີ່ຕົວເອງໃຫ້ດີທີ່ສຸດກໍພໍ. ໄກ່ທີ່ເວົ້າໃຫ້ກໍຄືຕໍ່ເມື່ອຄົນທີ່ມາເວົ້າໃຫ້ໄກ່ກ່ອນເນາະ ເວົ້າໃຫ້ໄກ່ກ່ອນກໍບໍ່ແມ່ນຊິເວົ້າແບບມາເວົ້າໂລດເດ້ ຕ້ອງແບບເວົ້າຊ້ຳໆເນາະ ເວົ້າຢູ່ບໍ່ເຊົາເນາະ. ໄກ່ກໍຊິເວົ້າເນາະ ໄກ່ກໍຊິມາອະທິບາຍ ກໍຊິມາເວົ້າໃຫ້ຟັງເນາະ ວ່າການທີ່ຖືກເວົ້າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ການທີ່ຖືກວ່າບູລີເນາະ ການທີ່ຖືກອັນດ່າ ການທີ່ວ່າເຮົາວ່າເຮົາດ້ານລົບໆ. ເມື່ອຍເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ອນ. ອັນນີ້ກໍກ່ຽວ ມັນລົ້ມພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ ດຽວກໍກູ້ແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກໍລົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳຊິກ່ຽວເນາະ <laughs> ກ່ຽວເຂົ້າລົ້ມນີ້ ມັນຢູ່ຮົ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຢູ່ໃກ້ຮົ່ມ ເລີຍຮົ່ມໄຜ່ ມັນເລີຍລົ້ມຮົ່ມຄາມ. ລູກຊາຍຂ້ອຍນີ້ ສະບາຍດີຫຼືຍັງວະ? ສະບາຍດີຍັງລູກ? ສະບາຍດີຍັງ? ສະບາຍດີລູກ Auto Auto ເອີຍ. ໂອ້ຍ ຫຼິ້ນເປື້ອນເນາະບາດນີ້. ອ້າວ ບໍ່ສະບາຍດີ ຂ້ອຍຊິບໍ່ພາໄປອັນຊື້ນົມເຮືອນຍາຂຽວເດີ.
ຂ້ອຍຊິໄປນຳ.
ຜູ້ໃດບໍ່ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບໍ່ໃຫ້ໄປ. ຮະ?
ຢ່ານະ.
ເຮີ້ຍ ຄືຫຍັງເສື້ອນະ? ຢ່າຫຼິ້ນເສື້ອ ໃຫ້ລົງເສື້ອນະ. ເອົາລົງເສື້ອນັ້ນ ຢ່າຫຼິ້ນເສື້ອ.
Auto เย่เย่ยัง ฮะ เย่ยังลูก
ใส่เสื้องามคือมาหาเหล่นดินลูกบาน
เย่
เย่
ใช่พอ
พาเขามาเลย
พอไม่ใช่ค่ะ
ได้จริงนะ
เจ้ามึงร้อยได้ไหม เออมันตื่นค่ะ นี่นะ
ปิ้งไงปิ้งหมูคือใหม่ใช่ไหม
ขึ้นมาเทิงพี่เฮ้ย สติ๊กนี่
คือใหม่ใช่ไหม
ว้ายแม่เห็ดแจ่วไผ่ลูกร้องว่า
โอ้
มันเขาหยาไปกลัว
ส่วนเดียวดอกมันใหม่จ้ะใหม่ส่วนหนึ่ง บอกอีน่าว่า
แล้วอีพ่อน่ะ
เด้อโอ้ยอุ้มอีลอยออกมาพอแห้ง
อ้าวหมวกก็บ่ใส่อีร้อย
กินข้าวบุคำ
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวยามแลง บ่แม่นข้าวเที่ยงได้นี่ข้าวแลง
3 โมง
2 โมง 4 โมงขึ้นมา
4 โมงบ่4 โมงแล้ว
อันขี้ง่อยง่อยนะพัก
หลายจนสั่นเนาะ
มันซ่า ปิ้งสุกแหละเทื่อหนึ่ง อีนางปิ้ง ซอยพักพามาให้แมวเอาไปกินซ้ำ
เอาใส่หมวกนะ อากาศมันเย็น เหือแล้วจังแก่สิขึ้นยาว
นี่คือพอข้างนอกบัดนี้ หมายไปหมายไปคือพอครับนี่คือมุงบัดนี้
ถ้าสิหนังทางไหนวะ
อย่างนั้นก็ได้ ทำดีก็ได้
เอากินข้าว
เสียงอีลอย
ลอยตกที่พักเขา
ใช้มาทำดิ
ฮันนะนั่ง
เกือบปีดเมื่อกี้รถ ลงไป ใครพอเห็นอันเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ก็ดึงหมดไว้อะ เบรกกว่าท่านแล้วแหละ
รักษา
นะจังบ่กล้าขึ้นยำมันเสือผิดผ่ามา
จังบ่กล้าขึ้นหนังแล้ว
ก็ไปทางหลัง
ปวดรถหมดแรงนอนหมดแรงปวดบ่รถนี่ประตู
ผ่ารุด
ไปกินยา
นานโตสอคอยมาอีกแล้วเห็นกล้องอีกแล้ว
กินเขามา
เรียบร้อยแค่นี้พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปอยู่ดีๆแบบนี้ สิได้ล่าตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ปวดไปหาพ่อ มือกล้อง
สิได้ล่าคลิปตอนนี้แหละพี่น้อง กล่าวขอบคุณเลยล่ะ โอ้ย โอ้
มือกล้องบ่นี่ลูกเอาลงต่ำให้แน่ มันจะเป็นมือกล้อง
โอ้ย อีมืดก็มากินข้าวน้ำมัน
สบายดีพี่น้อง แบบ
น่ะบ่ได้กินข้าวบาดนี่กู เออให้อุ้มเนี่ยมามาพออุ้มมา มามาพออุ้มมา
ตีนอ้าย
ตู้เด้อ
เอาเห็ด ซอยได้ผักใส่นี่รีบางบาง
เขาวะ
ผมเครื่องจัก
ใส่
สม่ำเสมอ
ฮะ ไปเรียนไทยปะ เรียนไทยเนาะ
เห็ดเขาแบบ มันกินเหมือน
ฮะบ่ได้เบิ่งจังว่าคบเอาคบเอา
จะแกะจะกินเนาะ กินไปเลยล่ะหิวแห้ง
ตัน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 
หยุบด้วย แล้วก็
เนี่ย ใส่แกงดิ เห็นแกงลูก ใส่เจ้าไปใส่แกงนะ ฮะ เจ้าไปใส่แกงอ่ะ โอ้ย เห็นมันอยู่
ปลาแห้ง
มันไปกว่าสิเนาะมันสิเห็น แกงอยู่ใช่ลูก
ลาเลยพี่น้องนะ มันสียาวเกินไปแล้วพี่น้อง หาแคนแกงเพิ่นแล้วมัน
เขาก่อน